สวัสดีค่ะ ฝอยทอง ฝอยทอง สวัสดีค่ะ แอบส่องสาวข้างบ้านจ้าพี่น้อง 9 โมงเช้าวันพุธที่ 23 สิงหา 66 ค่ะ เอ้ย ฝอยทอง คุณพ่อเขาเป็นหนุ่มข้างบ้านนู้นค่ะ ข้ามรั้วมานะ ข้ามรั้วตรงนั้นมา กระโดดจุ๊บมาหาคุณแม่เขา คุณพ่อเขาเป็นหนุ่มหล่อมาก คุณแม่เขาก็เป็นเปอร์เซีย คุณพ่อเป็นแมวไทยค่ะ ได้ลูกออกมาแบบนี้ค่ะ น่ารักแบบนี้ ฝอยทองนี่ หูนำได้ค่ะพี่น้อง ฝอยทองน่ารักมากเลย ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ฝอยทองแหน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ พ่อแม่แม่ FC ฝากดันช่องอดัมฟาร์มให้ฝอยทองด้วยนะคะ ฝอยทอง ฝอยทอง สาวลูกครึ่ง พุ้นเอาค่ะ พุงเพิ่น เราทำหมันแหละเด้ค่ะพี่น้อง พุงโยด ฝอยทอง ฝอยทองพุงโยดเหรอลูก ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ